สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ปัญหาใหญ่ของที่สวนนะครับ มาดูกัน นี่ครับ หอย หอยทากนะครับ นี่ครับ มันมากินน้ำยางจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ กินหมดเกลี้ยงไปจากร่องเลย ครับแล้วทีนี้มันมีเมือกมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ทำให้น้ำยางไม่สามารถจะไหลต่อไปได้นะครับ นี่ เซ็งมากเลย ดูนะครับ ในถ้วย ในถ้วยยางมันก็ยังจะลงไปกินนะครับ บางตัวนี่ เกาะอยู่ตรงลิ้นยางเลยครับแล้วก็เดินกินอย่างสบายใจเฉียบเลยนะ ไม่เกรงใจคนกรีดยางเลยนะครับ นี่ ไม่เหลือเลยนะ มันทำให้น้ำยาง ไม่ไหลนะ นี่ตัวร้าย คือผม ผมตีผมกระทืบจนบี้แบนไป จนผมเอาไปฝันร้ายนะครับฝันเห็นหอย ทากเนี่ยครับ มัน มาแก้แค้นครับผมฆ่าไปเยอะมากวันวันหนึ่งนี่ ครับแต่มันเยอะจริงๆครับที่สวนตอนนี้ อาจเป็น อาอาจจะเป็นที่สภาพแวดล้อมนะครับ สภาพของสวนครับ มันรกแล้วก็ ชื้นครับ อ่าสวนอื่นก็มีครับแต่ที่นี่มันจะเยอะกว่าไปหน่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับสภาพสวน อ่าเป็นยางสองเอ่อเป็นยาง พันหกร้อยนะครับพันหกร้อยตรงนี้ อ่าสภาพสวนมันก็เอื้อ เหมาะแก่การ อยู่อาศัยของหอยพวกนี้นะครับ บางบางพื้นที่เขากินกันนะผมก็ไม่ไม่ทราบผมกินไม่ลงครับผมเห็นสภาพแล้ว นะครับ บางตัวมันก็ ลงไปกินในถ้วยยางบางตัวก็อยู่ตาม อ่าร่องเดือยบางตัวก็ อยู่ตามร่องร่องรอยกรีดเลยนะครับ อ่าที่ร้ายไปกว่านั้นครับ ต้นที่ไหลดีๆนี่ อากรีดกรีด ไปกลับมันขึ้นไปสี่ห้าตัวแล้ว ดูดดูดน้ำยางนะผมก็กระทืบกระทืบกระทืบ มันก็ มาอีกครับ นี่ ดู นะ ปีนี้ระบาดหนักมากเลยครับที่สวน นะครับ นี่ครับ หมดเลยนะไม่เหลือน้ำยงน้ำยาง อ่า ครับทิ้งขี้ไว้ให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ โอเคครับวันนี้ก็ให้ดูปัญหาของที่สวนนะครับ อ่าผมตีผม จัดการจน จนเก็บไปฝันร้ายแล้วนะครับก็ นำมาเล่าแบ่งปันให้ ให้กันฟังกันชมนะครับเผื่อใครมี วิธีแนะนำก็ ก็ยินดีรับฟังนะครับยินดีรับฟัง วิธีแก้ปัญหานะครับ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ